ถ้าเป็นเลขสามตัวนี้ถือว่างวดนี้เร็วที่สุดที่เคยปล่อยมาเลยนะ ก่อนหน้านี้นี่โอ้ยนะครับซัวซัวสิปล่อยพี่น้องกว่าจะมา ใช่ใช่ลองลองดูลองดูนะครับ ก็มันก็เป็นผลดีนะครับที่ผมให้เร็วเนาะ อันที่จริงผมก็อยากให้เร็วสุงวดแหละพี่น้อง อันที่จริงผมก็อยากให้เร็วสุงวดนะครับ แต่ว่า แต่ว่าอ่างวดนี้มันมาเร็ว ผมก็เลยให้เร็วนะครับ งวดก่อนนี่โอ้ยซัวสิมา <laughs> ก็เหมือนสายด่วนนะครับ กว่าจะได้กว่าจะเจอกันนะครับ โอ้ย รอ ต้องรอนานนะครับ เออ งวดนี้ก็มาก่อนแล้วนะครับ
เหมือนคนหมดอนาคตอะ
เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ไม่ทันไลฟ์สดนี้ก็คือไม่ทันประมาณนั้นน่ะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมให้เลยแล้วกัน ปีกว่าบ่เคยถูกเลย คุณรัตดานะครับ อืม ปีกว่าไม่เคยถูก เล่นเลขอะไรครับ ต้องต้องถามด้วยนะว่าเล่นเลขอะไรบางคน บางคนสี่ห้าปีไม่เคยถูกก็มี สองสามปีบ่เคยถือก็มีนะครับ พอไปถามเรียนเลขยังครับ <laughs> เรียนเลขสามตัว <laughs> สามตัวเรียนเรียนเทียละชุดเทียละชุดมันก็บ่มันก็บ่ถือจักเทียแล้วนะครับ อืม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกเลย ใครโทรมา เพิ่งเข้ามาค่ะ ทันรัฐบาลไหมคะ ทันครับ อ่ะสามตัวรัฐบาลนะครับ สามตัวรัฐบาลนะ ประจำวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับ ถูกทุกวันนะครับ คุณน้อย อ่า ถูกทุกวันอันนี้ต้องเป็นน้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้พูดเก่งขึ้นใช่ครับ โอ้ยบางคนเนี่ยตามผมมาตั้งแต่ ตั้งแต่ผมเป็นแอดมินน่ะ เออ ตามผมมาตั้งแต่ โอ้ผม ผมทำมาได้แบบ ผมไลฟ์สดมาได้ปีกว่าๆแล้ว ปีเกือบสองปีแล้ว ตอนแรกๆอะถามดูนะครับ ถามดู เปิดกล้องปุ๊บพี่น้อยจักสิเว้าหยังนะครับ อ้ำๆอึ้งๆไลฟ์สดสิบนาทีปล่อยเลย <laughs> แล้วตอนนั้นคน คนน้อยนะครับ คนประมาณเท่าไหร่ สี่ สี่ห้าร้อยคนนะครับ สี่ห้าร้อยคน ขนาดเลขเข้าเลยเนี่ยนะ ตอนนั้นน่ะ เออ เลขเข้าแบบอะไรล่ะ สองสี่หรืออะไรนี่แหละ เออ เลขเข้าบ่อยตอนนั้น เป็นแอดมิน อยู่หลังฉาก <laughs> ขอแจ้งนะ งวดนี้อาจารย์ จัดไปจ้ะ ใครพร้อมรับสามตัวแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างตอนนี้เลยนะครับ ใครพร้อมรับสามตัวตอนนี้แล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยจ้ะ แต่ก่อนขี้อายเว้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เว้าเก่ง <laughs> อ่ะเว้าเก่งอยู่ครับ แต่ว่าด่าด่าคนบ่เป็นคือเก่านะครับ เออ มีแต่คนมา บางวันอ่ะ มีคนมาป่วนด้วยนะ เออ บางวันมีคนมาป่วนแบบ เออ เหมือนเหมือนกับวันก่อนอะไรนะ ขายขายบอกผมขายให้ขายหน้าปิดซื้อเลขพะนะ <laughs> โอ้ยไผขายก็บ้าแล้วพี่น้องนะครับ นะ บางคนก็เล่นเล่นเอาแบบเล่นแบบ เล่นแบบลุ้นดวงตัวเองอ่ะ เออ ถ้าดวงมันมามันก็จะเต็มเต็มอ่ะ มันก็จะได้พอค่าปลาทูค่ากาแฟกาแฟอะไรประมาณนี้มันก็พอได้อยู่ เออ ใครจะไปบ้าเล่นจริงจังขนาดนั้นมัน โอ้ นะครับ นะอ่ะสามตัวนะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่ ใครพร้อมแล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่าง แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมานะจ๊ะ เป็นคุณพ่อต้องดุไว้นะ <laughs> ดุว่าได้ เดี๋ยว เดี๋ยวลูกทีนี้ เดี๋ยวลูกทีนี้ไปอยู่ทางอื่นนะครับ อ่ะ ตัวแรกไปเลยครับผม ตัวแรกนะครับ เป็นเลขหนึ่งจ้ะ อ่ะ ตัวแรกนะครับ เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะ เลขสามตัวนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเช็คดูแล้ว ถ้าดูแล้วนะครับ มันสวย มันใช่ คิดว่าชอบนะครับ แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะ แต่ถ้าไม่ชอบนะครับ ไม่ต้องแคป เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับ ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับ ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งใครพร้อมแล้ว จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมา ขอให้ปังนะครับ งวดนี้ขอให้ปัง อ่า ขอสามตัวนะครับ สามตัวแตกก็พอนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม เก้านะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทุกคน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ บ่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อพี่น้อง บ่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อล่ะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับ หนึ่งเก้าสี่ใช่ไหม แมนบนอ รอลุ้นครับ รอลุ้น อ่ะ ต่อไปเลยจ้ะ ตัวสุดท้ายครับผม ตัวสุดท้ายนะ หนึ่งเก้าสามนะครับ หนึ่งเก้าสามพี่น้องจ๋านะครับ ครับ รอครับอาจารย์ ตามนี้เลยครับ ใครชอบแคปไว้นะ ใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้จ้ะ ใครชอบแคปไว้ครับ ใครชอบแคปไว้เลยจ้ะ สายด่วนนะครับ สายด่วนใครต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลนะครับ จิ้มลิงก์ตอนนี้เลย จิ้มลิงก์ตอนนี้เลยนะครับ แล้วแจ้ง อ่า แล้วเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินว่าต้องการ ต้องการรอเลขสายด่วนนะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะ อ่า ดึงเข้ากลุ่มให้ โอเคป่ะพี่น้อง ใครต้องการเลขสายด่วนรัฐบาลนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่าง แล้วเพิ่มเพื่อนแจ้งแอดมินได้เลย เดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มนะ เดี๋ยวผมจะแจ้ง เออ จะแจ้งสายด่วนอยู่ สามตัวตามนี้นะครับ นับหนึ่งถึงห้านะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า โอเคนะครับ สามตัวรัฐบาลนะครับ หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่นะครับ หนึ่งเก้าสามนะครับ อ่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อ อันนี้สำคัญที่สุดเลยเนี่ย เก้ากับเก้าเป็นหกอย่าลืมนะ กับเก้าเป็นหกอย่าลืมนะครับ หนึ่งเก้าสาม หนึ่งหกสาม ใครชอบตัวหน้านะครับ ตัดไปเล่นได้ ใครชอบตัวหลังตัดไปเล่นได้นะครับ หนึ่งเก้าตัดไป เก้าสามตัดไปนะครับ หนึ่งสามนะครับ ใครชอบหนึ่งสามนะ โอ้เลข บอกก็บอกพี่น้องนะครับ ไอ้เลขเลขสามตัวนี้นี่ ผมบ่เคยเห็นมันดังเลย <laughs> นะ อาจจะเหลือทั้ง อาจจะเหลือทั้งสามคู่ก็ได้ ถ้าตัดเล่นสามคู่นี้นะครับ เอาเป็นว่าทุกคนชอบเลขอะไรก็ตัดไปเล่นได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ